สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คอหวยลาวพัฒนาทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวย กับสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้นะครับแอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวสองตัวบนนะครับ เป็นสูตร สิบสอง ชุดนะครับ ไปกลับก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชุดนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่แอดได้ลงให้ก็ หลุดนะครับ ก็ผิดนะครับ แอดก็เลยนำสูตรใหม่นะครับมาสู้กันต่อนะครับ นำมาลงให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันดูนะครับ ก็มาชมวิธีคิดนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชมหกงวดนะครับ เริ่มงวดที่ออก สี่ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับ ให้นำ ตำแหน่งหลัก แสนนะครับ หลักแสนนะครับ และบวก ห้า คงที่นะครับ เลขสี่ตัวนี้เป็นหลักแสนนะครับห้าตัวนี้คงที่นะครับ สี่บวกห้า เท่ากับ เก้านะครับ เมื่อได้เก้ามาแล้วบวกเพิ่มสองแต้มนะครับเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาสองตัวนะครับเก้าและหนึ่งนะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลักสิบเป็นเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ ดึงเจ็ดออกมานะครับ แล้วให้บวกสี่คงที่นะครับ สี่ตัวนี้คงที่นะครับ คงที่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับเอาแค่หนึ่ง แล้วให้นับเพิ่มไปห้าครั้งนะครับ เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกนะครับ ต้องใช้คู่จับถึงหกตัวนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกหก สอง สี่ หก หนึ่ง สี่นะครับ เราก็จะได้หนึ่ง และสี่ตรงนี้นะครับก็จะเข้าหนึ่ง สี่ สองตัวบนนะครับ ก็ไปชมงวดต่อไปนะครับใช้หลักแสนนะครับเลขหกนะครับ แล้วบวกห้าคงที่นะครับ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะครับเอาแค่หนึ่ง และบวกสองแต้มเป็นสามนะครับ และตำแหน่งหลักสิบตรงนี้นะครับเลขหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งออกมาบวกสี่คงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่ก็จะได้ห้านะครับ นับเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้า และเป็นศูนย์นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกหนึ่ง เก้า สาม แปด ห้า หนึ่ง สองตัวบนห้า หนึ่งนะครับเราก็จะได้หนึ่ง ได้ห้าตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าห้า หนึ่ง สองตัวบนนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักแสนเลขหนึ่งนะครับ บวกห้าคงที่นะครับ หนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ หนึ่งหกแล้วให้บวกสองแต้มนะครับเป็นแปดนะครับ และตำแหน่งหลักสิบเลขห้าตรงนี้นะครับดึงห้าออกมา และบวกสี่คงที่นะครับ ห้าบวกสี่ก็จะได้เก้า นับเพิ่มไปห้าครั้งเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสาม และเป็นสี่นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกสามหกเจ็ดห้าแปดเก้า สองตัวบนแปดเก้านะครับ เราก็จะได้แปดได้เก้านะครับ ก็จะเข้าแปดเก้า สองตัวบนนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักแสนเป็นเลขสามนะครับ ดึงสามออกมาแล้วบวกห้าคงที่นะครับ สามบวกห้าได้แปดนะครับ เมื่อได้แปดแล้วบวกสองแต้มได้ศูนย์นะครับ และหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับดึงแปดลงมา และบวกสี่คงที่นะครับ แปดบวกสี่ได้สิบสองนะครับ เอาแค่สองนับเพิ่มไปห้าครั้ง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก และเป็นเจ็ดนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับสองตัวบนแปดหก เราก็จะได้แปด ได้หกตรงนี้นะครับก็จะเข้าแปดหก สองตัวบนนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักแสนเป็นเลขสองนะครับ และให้บวกห้าคงที่นะครับ สองบวกห้า ได้เจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ดแล้วบวกสองแต้มได้เก้านะครับ และหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับ ดึงแปดออกมาบวกสี่คงที่นะครับ แปดบวกสี่ก็จะได้สิบสอง และนับเพิ่มไปห้าครั้งเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก และเป็นเจ็ดนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหนึ่งสองหกสามสี่เจ็ดนะครับสองตัวบนสี่เจ็ด เราก็จะได้เจ็ดและสี่ตรงนี้นะครับก็จะเข้าสี่เจ็ด สองตัวบนนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักแสนเป็นเลขหนึ่งนะครับ และบวกห้าคงที่ หนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ เมื่อหกแล้วบวกสองแต้มได้แปดนะครับ และหลักสิบเป็นเลขสี่นะครับดึงสี่ออกมา และให้บวกสี่คงที่ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับ นับเพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองและเป็นสามนะครับ และผลรางวัลงวดที่ผ่านมาหวยออก สี่เจ็ดห้าสองหกเก้านะครับสองตัวบนหกเก้า เราก็จะได้หก ได้เก้าก็จะเข้า หกเก้า สองตัวบนนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับหลักแสนเป็นเลขสี่นะครับ ดึงสี่ออกมาแล้วให้บวกห้าคงที่ สี่บวกห้า ได้เก้านะครับ เมื่อได้เก้าแล้วบวกสองแต้ม ก็จะได้หนึ่งนะครับ ตำแหน่งหลักสิบตรงนี้เป็นเลขหกนะครับ ดึงหกออกมาบวกสี่คงที่นะครับ หกบวกสี่เท่ากับสิบก็ใส่ศูนย์ นับเพิ่มไปห้าครั้งเป็นหนึ่งเป็นสอง สามเป็นสี่ และเป็น ห้านะครับ ก็มาจับคู่ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นก็จะได้ทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง สาม เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่สิบสามนะครับ เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชุดเด่นนะครับ สิบสองชุดแอดก็จะเน้นให้ที่ สี่หนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ สองชุดนี้นะครับ เน้นบน กันล่างนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ นะครับชุดเด่น สองชุดนะครับโอเคนะครับชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่าน เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับไม่มีอะไรแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องคอหวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ